เนาะ สีเข้มๆ ดอกงามขนาดจ้ะพี่น้อง ตุ่มสวยๆอยู่จ้ะพี่น้อง ตุ่มงามขนาด
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย
ตุ่มสวยๆจ้ะพี่น้อง อุ้ย ขากันกล้อง
ว่าเป็นจานใส่เขาครับ
อ๋อ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม
สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องแม่ก้องพาหากินจ้า มื้อนี้มาพ้อกันในเช้าวันที่ 30 ธันวาคม 2566 จ้ะพี่น้อง ใกล้สิสิ้นเดือนสิ้นปีแล้วเนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับ มื้ออื่นก็สิเป็นมื้อสุดท้ายของปี 66 แล้วเด้อครับ
แม่นจ้า มื้อนี้แม่ก้องกับพ่อกองก็พาเดินทางเข้าป่าหาเห็ดจ้า
แม่นครับผม เข้าพิกัดป่าบ้านหนองเม็ก ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับผม
จ้า
เสียงพ่อกองก็เปลี่ยนแหน่ก็ขออภัยเด้อครับ เป็นหวัดเนาะแม่ก้องเนาะ
จ้า อากาศก็เปลี่ยนจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม
ดูแลสุขภาพเจ้าของนำเด้อจ้า FC ทุกท่านจ้ะ ไปลุ้นไปชมนำกันเลยจ้า ว่าสิได้สิหมานเห็ดบ่ สิมีหยังให้เฮาเก็บ เห็ดหยังให้เฮาเก็บ ไปกันเลยจ้า
ครับ ไปลุ้นพร้อมๆกันเลยครับผม
ดอกแรกแหกหมานจ้า
เข้าฮ่มกอคือเก่าครับผม
แม่นจ้ะ ดอกผม
นี่เอาตรงนี้ก่อนนี่ กลายเป็นไปจังได๋นี่
สามดอกเนาะ
สาม เรียงกันอยู่นี่ ก็ยังมีตูมงามๆอยู่เนาะเห็นนะ
จ้า
สวยๆเลย มาแล้วครับ ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆเด้อครับผม ตูมงามแฮงนี่ก็ขาว
ยังมีตุ่มสวยๆอยู่จ้ะพี่น้อง
งามเนาะ
จ้า
งามๆคือเก่าครับ
มันคือ
สีเป็นอยากสิซีดนะคุณ
แม่นจ้ะ
โอ้ ท้องยังขาวจนพูนอยู่เด้อครับ บานใหม่เนาะ
จ้า ตุ่มนี้ก็สวยจ้ะ
ผมในการหันได้สีคือกันเด้
แม่นจ้ะ
บานนี้ก็
ยังแข็งอยู่เนาะจ้ะ ท้อง
ท้องยังขาวเป็นพูนอยู่ครับ โอ้ งามเลยครับ
ดอกงามขนาดจ้ะพี่น้อง เอ้ย
ขาขาวจนพูนเนาะ
สวยกว่าหมู่จ้ะ
แม่น
พี่น้องก็
ไปละ โอ้ ตูมงาม
ตูมงามคือกันจ้า
โอ้ย
ขาแบบอวบ
เป็นหลีแล้วก็หมุนเข้ามาเอา งามเลย สีเข้มดีขนาดนี้
เนาะ สีเข้มๆจ้ะ
แม่กองเพิ่นเอิ้น
แม่กองพ้อเห็ดพ่อกอง เห็ดกอจ้ะพี่น้อง
บานเนาะ
จ้า หลายดอก
บานแล้วครับ มีแต่บานครับพี่น้อง บ่เห็นเพิ่นนี่ โอ้ ห้าดอกเนาะแม่กองเนาะ
จ้า
เริ่มเก็บกันเลยครับผม
บ่เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้อง อันใบตองเพิ่นเพิ่งๆขึ้นหน่อยนึงเนาะพ่อกอง
ใบไม้เพิ่นก็หนาแน่นั่นนะ
แม่นจ้ะ เป็นช่วงใบไม้เพิ่นหล่นเนาะ
แม่น สีก็คือกันเห็นไหม
ดอกนี้เพิ่นบานแต่เมื่อวานพุ่นเด้อน่ะ บานก่อนหมู่
นะ ก็ยังได้อยู่ดอกซ้ำ
มีแต่งามๆอยู่เด้อจ้ะ
โอ้ย เห็ดยามนี้สุดยอดแล้ว
แกงแห้งหวาน หวานกว่ายามฝนเนาะพ่อกองเนาะ
แม่
อ๋อ
น่าเลย มาจังได๋นี่ ดอกเดียวครับผม
แม่นจ้ะ
โอ้ ยังงามอยู่เนาะ
จ้า ขาวดินจ้ะ
เพิ่นคือบ่มีหมู่
บ่มีหมู่เนาะ องค์นกน้อยจ้ะ แมงกะเจาะ
มีดอกเดียวเนาะบัดนี้เนาะ
จ้ะ ตุ่มใหญ่แฮงเนาะพ่อกองเนาะ
นี่
ตุ่มสวยๆจ้ะพี่น้อง อุ้ย ขาก็ใหญ่
งามๆครับผม
บานใหม่เนาะ
แม่ เป็นตุ่มนี้ไหมก็
ตุ่ม
นี่ครับพี่น้อง
บ่แม่นหมวกเนาะพ่อกอง
แม่
บ่เห็นขาเลย
พี่แม่ก็ ตุ่มกับบานไปอยู่นำกันไหม
บานกำลังบานใหม่เนาะพ่อกองเนาะ
แม่ นี่ตุ่มสวยๆก็มี
ยังมีตุ่มสวยๆจ้ะ
โอ้ ดอกนั้นเพิ่นยังคือทรงแตก
ๆ มีหยังแหนบ่พ่อกองเนาะ
แม่นเด้อ
คิดว่าอยู่ข้างไม้เนาะ
แม่น ดอกงามอยู่ แดดดีขนาดครับมื้อนี้ เห็ดก็ค่อนข้างจะหายากแน่อยู่ครับพี่น้อง เข้าฮ่มได้ก็บ่คือเก่าครับ ผมก็บ่หมานคือมื้อวานปานใดแหละ คือหาลุ้นกันไปอีกครับผม แต่เทื่อยังหมานเนาะ เพราะว่าก็ไปยังบ่ทันสุดอยู่ครับผม ไปลุ้นกันต่อครับ เบิ่งเนี่ย
โอ้ย พ่อกอง
ว่าเป็นจานใส่เขาครับ
อ๋อ
เอ้ย ท้องยังขาวอยู่เลยครับ
แม่นจ้ะ
ก็ โอ้ย บ่แม่น
โพด แม่นส่ำหน้าแม่กองบ่จ้ะพี่น้อง
เกือบส่ำ ดอกใหญ่แฮงเนาะ
เออ
แล้วครับพี่น้อง ฮ่มนี่ พี่ครับ
งามเนาะพ่อกองเนาะ
พี่ตั้งพี่อีก
ฮ่มเดียวจ้ะพี่น้อง โอ้ นี่พ่อกองพี่
โอ้ ตูมนี่งามเนาะ
จ้า พี่
ขอบคุณอีกครับผม หลายดอกอยู่ครับ เริ่มเก็บจากดอกบานก่อนเนาะ
จ้า
เอา
เออ
นี่
โอ้หญ้าบาด
หญ้าบาด <laughs> เพิ่นอยากโล่งแน่ครับผมนี่เพิ่นแดดส่องแน่
หมานนะพ่อกอง
แม่น
บ่เห็นเพิ่นจ้ะพี่น้อง
ว่าสิบ่แวะแล้วเด้
สูนเพิ่น
โอ้ดอกนี่เพิ่นถือคือจังมีหอยเหยียบแต่หน่อย นี่เอาดอกนี้ก่อนนี่ เป็นจะได้ดอกนี้ที่เป็นหยัง
โอ้ยสูนเพิ่นจ้ะพี่น้องคือต้นไม้จ้ะ
โอ้ดอก
แต่ก็ยังได้เนาะได้
เครื่องหนึ่ง
เครื่องหนึ่งจ้ะ
นึกว่าสิบ่หมาน
มุมนี้มีหลายดอกคักเนาะ
ได้ขี่รถเข้ามาเบิ่งครับผม ผมข้างทาง ว่ามันสิบ่หยังเด้อไกลๆทางพี่น้องเพิ่นก็สิหาคือกันตัวเนาะคิดว่า ก็เลยลองจอดเบิ่ง
เหลือจ้ะ
หมานครับ
บ่ทันได้เข้าเนาะ
แม่น
ตูมนี้สวย
ๆโอ้ย เจ็ดดอกครับ ผมนี่เนาะ
จ้า
เอาขึ้นเป็นยังไง
ใจเบิ่งเบิ่ง
เอ้ามันมีลูกมีแฝด
แฝด
หน่อยๆขึ้นมานำ
เพิ่นขาหักไหมเนาะ เพิ่นหมุนขึ้นบ่ได้จ้ะพี่น้อง
ตัวใหญ่เด้อครับ
แม่นจ้ะ
ว่าไงคือดอกละคำบ่ได้ครับรุ่นนี้
โอ้ยขาบักใหญ่นึง
ครับผมวันนี้ก็ได้เวลากลับบ้านกันแล้วครับผมจะได้พาพี่พาน้องกลับบ้านเด้อครับบัดนี้ พาพี่พาน้องเข้าป่าเก็บเห็ดคือเก่าครับผมเข้าหุ่มกอเนาะหลังจากเมื่อวานนี้เราก็ถือว่ามาแหน่อยู่เนาะมื้อนี้ก็ไปเบิ่งนำแม่ก้องครับว่าสิโชคสิหมานหรือบ่ไปเบิ่งกันครับผม
มาเบิ่งผลงานกันเลยจ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องเข้าป่าเก็บเห็ดจ้ะพี่น้องพาเลาะห่มกอหลังจากเมื่อวานก็หมานจ้ะก็เลยมาเลาะเบิ่งอีกเนาะพ่อกองเนาะ
กระดอกงามอยู่ได้มื้อนี้เนาะ
แม่นจ้ะก็ได้บ่หลายเท่ามื้อวานจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผมได้แกงบักใหญ่พุ่นล่ะครับ
แม่นจ้ะ
แต่ว่าเบิ่งให้เบิ่งดอกงามๆครับผมเนี่ย
แม่นจ้ะมีแต่ดอกงามๆเห็ดยามหนาวนี่หวานเลยพี่น้อง
แม่น แกงแซ่บครับผม
แม่นจ้ะก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะได้เครื่องกระตาเนาะ
แม่นครับ
เห็ดก็ค่อนข้างหายากเด้อจ้ะพี่น้องมื้อนี้เนาะพ่อกองเนาะ
แม่นครับผม คลิปเฮาอาจจะสั้นแน่เด้อครับมื้อนี้เนาะ
แม่น
ก็บ่เป็นคลิปยาวคือช่วงเพิ่นได้เฮ็ดแน่
เห็ดก็อึดจ้ะพี่น้อง
แม่นเพิ่นก็คือว่าแล้วเพิ่นแห้งไปเรื่อยๆเนาะแม่กองเนาะ
จ้าก็พอได้เฮ็ดคลิปพอหน้าพี่หน้าน้องจ้ะ
แม่นครับ แต่ว่าก็ได้ดอกงามๆก็ถือว่าโอเคแล้วครับเฮ็ดช่วงนี้เนาะ
จ้าคลิปมื้อนี้แม่กองกับพ่อกองก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เขามารับชมคลิปช่องแม่กองพาหากินเด้อจ้ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จ้าทุกการติดตาม ทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งให้แม่กองกับพ่อกองเด้อจ้ะพบกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ
ครับผม ขอบคุณหลายๆเด้อครับ FC ครับผม ทุกๆท่านเลยครับ ที่คอยส่งกำลังใจให้พ่อกองกับแม่ก้องนะครับเนาะ ตอนนี้ก็สิเบิด สิสิ้นปี 66 แล้วครับผม นี่ก็ 30 แล้ว มื้ออื่นก็เป็นมื้อสุดท้ายของปี 66 ครับผม สิ่งใดที่มันบ่ดีก็ขอให้มันผ่านไปกับปีเก่าเด้อครับ ฮอดปีหน้ามาก็ขอให้มีแต่ความโชคดี ตลอดปีตลอดไปนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับคลิปวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ครับผม พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ